ครับวันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของการทำเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์เนี่ย ซี ที Scan คือเอ็กซเรย์ที่เรานำมาใช้ในการทำรากฟันเทียมนะครับ ซี ที Scan ดีกว่าเอ็กซเรย์โดยทั่วๆไปก็คือว่า ซี ที Scan เนี่ยจะทำให้เราเห็นลักษณะของกระดูกออกมาเป็นรูปแบบของสามมิติ พอมันออกมาเป็นในรูปแบบของสามมิติเนี่ยเราจะเห็นความกว้างความหนาระยะห่างของฟันแต่ละซี่ที่เราจะทำการวางแผนทำรากฟันเทียมเนี่ยว่ามีลักษณะอย่างไร จึงทำให้การรักษาทันตกรรมรากฟันเทียมเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราจะเห็นทั้งในส่วนของเส้นเลือด เส้นประสาท ความเอียงของรากฟันบริเวณที่เราจะฝังรากฟันเทียม เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยช่องมันมีขนาดเล็ก พอมันมีขนาดเล็กเนี่ยความเสี่ยงของการที่เราจะฝังรากฟันเทียมไปโดนรากฟันซี่ข้างๆเนี่ยก็จะมีมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี ซี ที Scan ปุ๊บเราจะทำให้เราสามารถคำนวณตำแหน่งในการฝังรากฟันเทียมได้ดียิ่งขึ้น ร่วมกับในปัจจุบันเนี่ยมีการทำ ดิจิตอลสำหรับการทำรากฟันเทียมเข้ามาร่วมด้วย เพราะฉะนั้นการทำ ซี ที Scan เนี่ยจะใช้ประกอบกับการทำตัวดิจิตอลนั้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไข้ครับ และมีความปลอดภัย ป้องกันอาการการฝังรากฟันเทียมไปโดนตัวเส้นประสาท หรือว่าฝังไปโดนบริเวณเส้นเลือด อีกทั้งเนี่ยการใช้ ซี ที Scan เนี่ยจะทำให้เราสามารถประเมินการปูกระดูกเทียมเริ่มต้นได้ ก็คือว่าทำให้คนไข้รู้ว่าโอเค ในส่วนตรงเนี้ยมีกระดูกไม่พอสำหรับการทำรากฟันเทียมนะ จะต้องมีการเสริมกระดูกอย่างไรเนี่ยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นภาพสามมิติทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จึงเหมาะกับการนำมาใช้ในการวินิจฉัย และก็การมาอธิบายให้กับผู้ป่วยได้ทราบ ในอดีตก็คือว่าเราจะมีเอ็กซเรย์เฉพาะในส่วนของสองมิติ ในสามมิติเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของการแพทย์เป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูง การทำในทันตกรรมรากฟันเทียมในอดีตเนี่ยก็เลยใช้วิธีการใช้ประสบการณ์ร่วมด้วย หรือว่าการเราคุยกับคนไข้ไว้ก่อนว่าโอเค เราอาจจะต้องปูกระดูกนะ ขอเปิดกระดูกเข้าไปดูก่อนหน้างาน ถ้ามันจำเป็นต้องเสริมก็ต้องเสริม ถ้ามันไม่ต้องเสริมก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ แต่การที่เรามี ซี ที Scan เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้เราสามารถรู้ก่อนครับว่าเราจะมีกระดูกพอไหม เราจำเป็นต้องเสริมกระดูกไหม และระยะของการฝังรากฟันเทียมเนี่ยมันจะใกล้กับเส้นประสาทหรือไม่ การฝังรากฟันเทียมบริเวณตรงไซนัสเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องเสริมกระดูกเริ่มด้วยไหม ถ้าเกิดว่าเรามี ซี ที Scan เนี่ยก็จะทำให้เราวัดตำแหน่งนั้นได้ค่อนข้างแม่นยำครับ ถ้าเกิดว่าเราเทียบกันในอดีตก็คือเราต้องใช้วิธีการกะเอา หรือใช้ประสบการณ์ในการทำงานเอา